ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ไม่เป็นไปไม่ได้ ภูตเพลิงหมอบคลานอยู่ในหลุมจิตสังหารที่น่าพรึงกลัวเข้ากดดันและทำลายกระดูกของเขา โลหิตนั้นไหลออกมาจากปากเขามากมายใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำและทีร่องรอยตกตะลึงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในสายตาของเขา การกดดันศัตรูด้วยจิตสังหารนั้นคล้ายกับออร่าแห่งการกดดัน ตอนนี้เขาได้บังคับให้เจียงซินไหงล้มลงและสลบไปโดยใช้ออร่าเข้ากดดัน เขาสามารถทำสิ่งนี้ได้เพราะเขามีพลังมากกว่าเจียงซินไหง ตอนนี้ชายหนุ่มตรงหน้าเพิ่งใช้จิตสังหารเพื่อกดดันเขาเอาไว้ มันแข็งแกร่งพอที่จะทำให้เขาล้มลงและกระดูกของเขาก็แตกร้าวเป็นไปได้อย่างไร แม้แต่จักรพรรดิทั้งเก้าหรือบรรพบุรุษทั้งสามก็ยังไม่แข็งแกร่งเพียงนี้ เจียงวู่เฉิงผู้ซึ่งถูกบังคับให้ต้องหนีออกจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์และผู้ที่ถูกดูหมิ่นเหยียดหยามได้ทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ภูตเพลิงถูกทำให้ตะลึงงันแต่ก็เขาก็มีความปรารถนาที่จะอยู่รอดใบมีดโลหิตปรมาจารย์ใบมีดโลหิตช่วยข้าได้โปรดช่วยข้าด้วยภูตเพลิงคำรามเขารู้ว่าใบมีดโลหิตซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆและเขาจะปรากฏตัวหากเขาสังเกตเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ หากใบมีดโลหิตปรากฏตัวเขาจะยังคงมีโอกาสอยู่รอดลานโล่งนั้นเงียบสนิทคนของตำหนักขุนพลดาบมองเจียงวู่เฉิงในขณะที่ตัวของเขาสั่นเทาด้วยความตื่นเต้น พวกเขาตะโกนชื่อของเขาในใจในที่สุดวีรบุรุษของพวกเขาก็ปรากฏตัวขึ้นและความแข็งแกร่งของเจียงวู่เฉิงก็ไม่ทำให้พวกเขาผิดหวังภูตเพลิงนั้นเป็นดั่งปีศาจและทรงพลังอย่างมาก แต่เมื่อเทียบกับเจียงวู่เฉิงเขานั้นอ่อนแอเหมือนเด็กทารกเจียงวู่เฉิงไม่ได้เคลื่อนไหวแม้แต่น้อย เขาใช้ออร่ากดดันมาควิสปีศาจในการเอาชนะเขา ช่างน่าหวาดกลัว ช่างเป็นทักษะที่น่าสะพรึงกลัวเป็นไปได้อย่างไร ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันแปรธาตุและราชวงศ์เทียนซ่ง หรือแม้แต่ผู้เฒ่าผมขาวที่เพิ่งกลับมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจ เขาคือมาควิสปีศาจผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดามาควิส เหล่าจักรพรรดิสามารถเอาชนะเขาได้ แต่พวกเขาจะไม่สามารถทำได้โดยออร่าเพียงอย่างเดียว ถึงแม้ว่าบรรพบุรุษทั้งสามจะลงมือ พวกเขาก็อาจจะไม่ทรงพลังเช่นนี้ภายใต้สายตาของทุกคนสายตาของเจียงวู่เฉิงนั้นเต็มไปด้วยจิตสังหาร มาควิสปีศาจ เจียงวู่เฉิงพูดด้วยเสียงน้ำเสียงเย็นเยือกเจ้ายังคงหวังว่าใบมีดโลหิตจะมาช่วยเจ้า ภูตเพลิงไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือพูดภายใต้การกดดันช่างน่าเสียดายเจียงวู่เฉิงมองไปที่ภูตเพลิงพร้อมกับส่ายหัวเจ้าจะไม่มีโอกาสได้ทำเช่นนั้นเจียงวู่เฉิงยกเท้าขึ้นและกระทืบไปที่ศีรษะของศัตรูพลังอันน่าสะพรึงกลัวได้ปะทะเข้ากับร่างของมาควิสในวินาทีต่อมาศีรษะของเขาก็แตกเป็นเสี่ยงมาควิสปีศาจที่มีชื่อเสียงในฐานะผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งในบรรดามาควิสได้ตายลงเขาเหยียบย่ำผู้คนของตำหนักขุนพลดาบตอนนี้เขาได้กลายเป็นศพไปแล้วเจียงวู่เฉิงสวมสีหน้าน่ากลัวขณะสำรวจไปทั่วบริเวณใบมีดโลหิตเจ้าเฝ้าดูอยู่นานแล้วมันถึงเวลาที่เจ้าจะต้องเปิดเผยตัวตนขณะที่เจียงวู่เฉิงพูดจบร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนลานโล่งเจ้าของร่างนั้นคือผู้อาวุโสที่ผอมแห้งเหมือนดั่งขอทานและมีความชั่วร้ายในสายตาของเขา ใบมีดโลหิตเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียมฟ้าที่บังคับให้เจียงวู่เฉิงหนีออกจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขายังเป็นหนึ่งในฆาตกรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของบรรพบุรุษดาบ 55 ข้ามาที่นี่เพื่อลองเสี่ยงโชค ข้าสงสัยว่าข้าจะสามารถค้นหาคฤหาสน์ที่บรรพบุรุษดาบเหลือไว้ ดูเหมือนว่าข้าจะตัดสินใจถูกแล้ว ใบมีดโลหิตมีรอยยิ้มที่ชั่วร้ายบนใบหน้า เจียงวู่เฉิงเจ้าเฒ่าพวกนั้นกำลังตามหาตัวเจ้า พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะกลับมา ช่างมันเถอะตั้งแต่ที่เจ้ากลับมาข้าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้พลังในการค้นหาคฤหาสน์ของบรรพบุรุษดาบอีกใบมีดโลหิตจ้องไปที่ชายหนุ่มโดยไม่ปกปิดความประหลาดใจและความยินดีของเขา เขามาที่ทวีปหนานหยางเพื่อต้องการจะรู้ที่ตั้งของดินแดนบรรพบุรุษ เขาปล่อยให้มาควิสปีศาจทรมานผู้คนมาเป็นเวลา3 วันแต่เขาก็ไม่ได้สิ่งที่ต้องการเขาผิดหวังและพร้อมที่จะยอมแพ้แต่เจียงวู่เฉิงกลับปรากฏตัวขึ้น เขาจะไม่มีความสุขได้อย่างไร บอกข้าเถอะคฤหาสน์ถ้ำอยู่ที่ไหน ข้าจะไว้ชีวิตหากว่าเจ้าบอกข้า ใบมีดโลหิตพูดด้วยน้ำเสียงที่ชั่วร้าย ใบมีดโลหิตเจ้ากล่าวไร้สาระพอหรือยัง เจียงวู่เฉิงเหลือบมองเขา ใบมีดโลหิตเย้ยหยัน เจ้าหนู อย่าคิดว่าเจ้าแข็งแกร่งเพียงเพราะเจ้าฆ่าภูตเพลิง มันก็จริงที่จิตสังหารของเจ้านั้นแข็งแกร่ง หากข้าคิดไม่ผิดเจ้าได้เข้าใจในเต๋าแห่งการสังหาร แต่มันก็เพียงพอที่จะรับมือกับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเมคาบางคน มันไม่ได้ผลกับข้าหรอกหยุดพล่ามเถอะเจียงวู่เฉิงส่ายหัวเขาเบื่อเรื่องไร้สาระของผู้เฒ่าคนนี้ดาบดวงใจสังหารปรากฏอยู่ในมือของเขาเขาสามารถฆ่าภูตเพลิงได้อย่างง่ายดายตอนนี้เขาต้องเผชิญหน้ากับใบมีดโลหิตผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียมฟ้าที่แท้จริงเจียงวู่เฉิงจะต้องใช้อาวุธของเขาหากต้องการที่จะฆ่าผู้เฒ่าตรงหน้าทันใดนั้นเงาจิตวิญญาณดาบทองคำ330ฟุตก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของเขาดาบดวงใจสังหารถูกฟันออกมากระบวนท่าที่7ของเพลงดาบดวงใจสังหารทะเลดวงดาวกระบวนท่าที่ยอดเยี่ยมนั้นทำให้มีแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวขณะที่มันพุ่งผ่านอากาศและปรากฏตัวต่อหน้าใบมีดโลหิตพลังของมันได้ระเบิดออกมา เมื่อเห็นคู่ต่อสู้ลงมือใบมีดโลหิตก็เย้ยหยันเจ้าไม่กังวลว่าตำหนักขุนพลดาบของเจ้าจะหายไปหากเราต่อสู้กันที่นี่การต่อสู้ระหว่างสองผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังจะทำให้เกิดความโกลาหล พวกเขาล้วนมีความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของขอบเขตเทียมฟ้าหากพวกเขาต่อสู้กันตำหนักขุนพลดาบจะไม่แข็งแกร่งพอที่จะรับไว้ยิ่งไปกว่านั้นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียมฟ้าทั้งสองจะไม่สามารถแสดงความแข็งแกร่งได้อย่างเต็มที่กับสถานที่เล็กๆเช่นตำหนักขุนพลดาบอย่างไรก็ตามเจียงวู่เฉิงกระตือรือร้นที่จะต่อสู้และดูราวกับว่าเขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเจ้าจะไม่มีโอกาสเช่นนั้นเสียงเย็นเยือกของเจียงวู่เฉิงดังก้องไปทั่วบริเวณพลังของเงาดาบปะทุขึ้นอย่างเต็มที่ตูมพื้นที่ถูกแบ่งออกเมื่อเงาดาบปรากฏต่อหน้าใบมีดโลหิตอะไรใบมีดโลหิตที่ยังคงสงบนิ่งถูกทำให้ตกใจโดยเงาดาบนี้เขารู้สึกถึงพลังที่น่ากลัวและรีบตอบสนองในทันทีและทันทีที่กระบี่สีแดงเลือดปรากฏขึ้นในมือของเขา เขาก็ควงมันโดยไม่ลังเลการโจมตีครั้งนี้มีพลังที่แข็งแกร่งเพียงพอที่จะทำลายโลกแสงดาบเย็นเยือกถูกฟันออกมาการโจมตีทั้งสองปะทะเข้าหากันเสียงที่กระทบอย่างรุนแรงดังก้องไปทั่วมันทำให้ใบมีดโลหิตตกตะลึงทำไมมันเป็นไปได้อย่างไรใบมีดโลหิตมองดูมือของเขาที่มีเลือดไหลความเจ็บปวดที่รู้สึกทำให้เขาไม่สามารถถือกระบี่สีแดงเลือดไว้ได้อีกกระบี่ของเขากระเด็นจากการโจมตีเพียงครั้งเดียว การแลกเปลี่ยนกระบวนท่าแรกของพวกเขาทำให้เกิดคลื่นพลังอันแข็งแกร่งพอที่จะทำลายตำหนักขุนพลดาบทั้งหมดอย่างไรก็ตามเจียงวู่เฉิงได้แผ่รัศมีออร่าที่น่ากลัวออกไปเพื่อต้านทานมันไว้คลื่นพลังปะทุขึ้นแต่ไม่มีผู้ชมคนใดที่ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากรัศมีของเจียงวู่เฉิงมันเป็นไปไม่ได้ใบมีดโลหิตตกตะลึงและไม่อยากจะเชื่อชายหนุ่มผู้นี้แข็งแกร่งเพียงใด แม้แต่บรรพบุรุษดาบที่อยู่ในยุครุ่งเรืองก็อาจจะเป็นรองเขาอยู่มันวิเศษมากที่เจียงวู่เฉิงได้เพิ่มความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆน้อยกว่า1 ปีตั้งแต่เขาถูกบังคับให้ออกจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แต่ตอนนี้เขานั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าบรรพบุรุษดาบตายไปซะเจียงวู่เฉิงไม่แยแสต่อความตกใจของศัตรูและโจมตีเขาอีกครั้งใบมีดโลหิตมีสีหน้าซีเซียวและรู้สึกถึงความวิกฤตที่เพิ่มขึ้นในหัวใจของเขาเจ้าต้องการให้ข้าตายเจ้าต้องตายก่อนทันใดนั้นใบมีดโลหิตก็คำรามขณะที่โบกมือเงาสีเลือดบินผ่านอากาศเจียงวู่เฉิงระบุถึงมันได้ในช่วงเวลาที่มันพุ่งออกมามันเป็นกริชสีแดงคมและใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว มันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจนเป็นเรื่องยากสำหรับเจียงวู่เฉิงที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีนี้ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ตั้งใจจะหลบมัน เมื่อเห็นอย่างนี้ใบมีดโลหิตก็ยิ้มอย่างเย็นชา ตาย ใบมีดโลหิตเปล่งเสียงใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความดุร้าย เขามีชื่อเสียงในนามใบมีดโลหิต หลายคนคิดว่ากระบี่สีเลือดของเขาคือสิ่งที่เขาใช้ แต่ที่จริงแล้วเขาถูกเรียกว่าใบมีดโลหิตก็เพราะกริชสีแดงกริชนั้นเป็นกระบวนท่าสังหารที่แท้จริง เขาใช้มันเพื่อฆ่าศัตรูที่ทรงพลังมามากมายนับตั้งแต่เขาเริ่มการบ่มเพาะ มันได้ช่วยเขาเอาไว้หลายต่อหลายครั้ง ดังนั้นเขาคิดว่ามันจะช่วยเขาไว้ในครั้งนี้กริชสีแดงที่มีพลังน่ากลัวปะทะเข้ากับร่างของเจียงวู่เฉิง มันแทงเสื้อผ้าของเขาและปะทะเข้ากับหน้าอกของเขา ทิ้งร่องรอยสีขาวอ่อนเอาไว้รอยยิ้มค้างอยู่บนใบหน้าของใบมีดโลหิตกริชสีแดงของข้าทิ้งไว้เพียงรอยสีขาวไว้บนหน้าอกของเขา มันไม่ทิ่มแทงผิวของเขางั้นหรือ นี่มัน ใบมีดโลหิตนิ่งเป็นหินณจุดนี้เงาดาบเย็นเยือกของเจียงวู่เฉิงนั้นพุ่งไปอย่างราบรื่นและแทงเข้าหาร่างของใบมีดโลหิตผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียมฟ้าผู้ซึ่งมีชื่อเสียงอย่างมากในโลกโบราณได้ตายลง เจียงวู่เฉิงยืนอยู่บนพื้นขณะที่เขาแตะรอยสีขาวบนหน้าอกของเขาพร้อมกับร่องรอยแห่งการดูถูกในดวงตาของเขา กระบวนท่าสังหารอันทรงพลังของใบมีดโลหิตสามารถฆ่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียมฟ้าที่มาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือดาวเคราะห์ดวงอื่นๆที่ไม่มีร่างกายอันแข็งแกร่งอย่างไรก็ตามภายใต้การโจมตีของกระบวนท่าสังหารนี้ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียมฟ้าในทวีปสัตวอือประหลาดดังเช่นเจ้าวิหารทั้ง33จากพันธมิตรกำจัดอสูรอาจได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่แม้จะเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดก็ยังไม่ตายนักรบมนุษย์จากทวีปสัตว์ประหลาดมีพลังมากกว่านักรบจากโลกอื่นๆเจียงวู่เฉิงมีร่างกายที่น่ากลัวดังนั้นเขาจึงไม่ได้รับบาดเจ็บจากกระบวนท่าสังหารของใบมีดโลหิตเขาเดินไปที่ใบมีดโลหิตและโบกมือเพื่อเก็บแหวนมิติกระบี่สีแดงเลือดและกริชสีแดงจากนั้นเขาพูดขณะที่มองไปข้างล่างใบมีดโลหิตไม่ต้องกังวลเจ้านั้นเป็นคนแรกมันจะใช้เวลาไม่นานสำหรับคนอื่นที่จะตามเจ้าไปผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียมฟ้าทั้งหมดที่โจมตีบรรพบุรุษดาบและบังคับให้ข้าต้องหนีออกจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ข้าจะฆ่าพวกมันให้หมดและซูหมิงข้าไม่ลืมเขาแน่ข้าจะแก้แค้นพวกเขาทีละคนเจียงวู่เฉิงกำมือของเขาและดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าฟันกลุ่มคนจำนวนมากจ้องมองที่เจียงวู่เฉิงด้วยความชื่นชมตำนานคนนี้ปรากฏตัวขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญและฆ่าศัตรูทั้งหมดด้วยความแข็งแกร่งที่ท้าทายสวรรค์ของเขา เขาไม่ได้ทำให้คนเหล่านี้ผิดหวัง เมื่อมาถึงตรงนี้เจียงวู่เฉิงหันไปมองกลุ่มคนของตำหนักขุนพลดาบคนแรกที่เขาเห็นคือเจียงเมิ่งเอ๋อ เขามีท่าทีสงบนิ่งขณะที่มองเจียงเมิ่งเอ๋อผู้ที่กำลังมีสีหน้าที่ซับซ้อน จากนั้นเขาก็โบกมือและโยนโอสถให้แก่นาง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ